สวัสดีครับผมเอาสายสารสวัสดีพี่เป็นไง
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อันยองเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ฟอนน้ำเลย
หน้าว่ะ
สวัสดีครับโอ้ณเวลานี้ตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่าอย่างครับพี่เขาเห็นในคลิปอาจจะอยู่ในรถโดยสารเนาะ เพราะว่าลูกพี่เบ้าเนื้อ อย่างเขาพูดว่าไงก็ ภาษากลางร้อนของ ซื้อรถใหม่ครับซื้อรถใหม่ตามที่เบ้าเหนือเคยดูคลิป เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปตะกอนเนาะข่าวเนาะที่ว่า
อืม
เบ้าเหนือยุให้เราหัวหน้าเบ้าเหนือซื้อรถแต่อาจจะพิพิธเพี้ยนในสภาพพี่จมูกกัน ก็ตามมาสคือ
마스크.
อืม
เอาผ้าเอานี่ไม่ใช่นะไป
그
เอาผ้าพี่จมูกออกครับเดี๋ยวนี่อีก
래
พูดไม่ค่อยชัด ผมอยู่ในรถครับ แล้วพี่ร่อนของเลยพาไปเที่ยวชักพาไปเที่ยวเนี่ยมันเอาดิของฟังนี่
신탄진?
ชินทันจิน
신탄진 여기 여기.
วันนี้เวลา 10:50 น.ไกลประมาณ20กิโลอุดิกุชิเบ
22km.
ไกลประมาณล้านบ้านมาเหนือ20กิโลครับ
พวกพี่ก็อยากฝึกขับรถจ้ะ
อย่าฝึกขับรถก็เลยให้เบาเหนือสายชันนั่งรถไปพร้อมอุ่นนะ มาได้รีวิวรถเถอะเดี๋ยวถ่ายรีวิวรถปกตินะฮะรถกระเป๋าคือยังรถอย่างก็สายชัน
อืม เหมือนกับ
รถ
ซูซูกิสวีทบ้านเขาน่ะ
คือยังซูซูกิสวิตจะเป็นของเชฟโรเลต เดี๋ยวถ้าไปถึงเดี๋ยวค่อยไปรีวิวรถสาวชันเนาะ
ไอ้อย่างก็
ฮะ
มีพี่หลายคนถามหาหัวหน้าบ้านเหนือสายสารเป็นยังไงบ้าง สบายดีถามดูมีแต่คนถามว่าสบายดีบ่นะ
อันนี้ เดี๋ยวอูดยูทูบแฟน
아, 안 녕하세 요.
ควาย <laughs>
<laughs> 오늘은 혼자.
นะครับ
과장님 어떻게 지 금 있어?
아, 아,
과장님은 괜찮아요.
ชัวร์
좋아요.
<laughs> ดีอยู่ครับชอบอากาศนี่ดี
아.
แต่ก็สบายดี
อยู่ แต่ก็สบายดี ขับรถ เดี๋ยวจะบอกกันไปขับเร็วอาจารย์บอกไปขับเร็ว
ขับเร็วขนาดนั่ง
วันนี้พาไปเที่ยวครับ แล้วก็บอกอีกนะอาจารย์เนาะว่างเหรอ ถ้าอยากไปเที่ยวไหนให้บอก จะพาไปเที่ยวทุกที่เลยเพราะระยะนี้เพิ่น
แต่มันหยุดบ่ค่อยตรงกัน
หยุดไม่ตรงกันครับ แต่วันนี้หยุดตรงกันนะสาวสารเนาะเพราะว่าร้านก็ให้หยุดอย่างก็
อืม
คนอีกอาทิตย์หนึ่งนะสาวสารเนาะ
อืม
ขับรถก็แบบสั้นๆหน่อยนึงนะ มือมันก็แข็งแค่เดียว
ขับรถไม่เนาะ
รถใหม่รถใหม่ คนน่ะ
บ้าวเหนือกับสายอีสานไม่กล้าตาย
หน่วยกล้าตายครับ มากับหัวหน้า
แกก็อยากฝึกขับรถ ว่าเป็นอย่างใจรถแกข้างหลังเขียนอยู่ มือใหม่หัดขับอยู่เป็นบอก
เมียนอยู่
สติกเกอร์น่ะ
ก็ดูบรรยากาศข้างทางกันพี่อ้อมเนาะวันนี้อาจจะถ่ายแต่ในรถนะครับคลิปนี้นะอาจารย์เนาะ
อืม
เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปไปคลิปไปแล้วครับ มาเดินก็เก็บบรรยากาศแล้วก็มานั่งคุยนั่งกันยัง
ว่ามาบอกพี่ๆว่าเขาสอนขับรถยังไง
대 전 광역 시 신탄지
ค่าเรียนขับรถกี่บาท
ค่าเรียนขับรถกี่บาท
와 먹고 하나
แล้วก็มารีวิวรถหัวหน้า
แล้วก็พี่ถามหลายๆคนว่าหัวหน้าเป็นยังไงสบายดีบ่
วันนี้
자 그 냥
สบายดีจ้ะ
สบายดีครับผม
ขับรถนี่เบรกกึดกัดกึดกัดเนี่ย
300m 앞에 보행자 사고 다 발 구 간입니 다.
ดอก ใบเริ่มพีแล้วเนาะ
นี่เข้าในตัวเมืองเลย ยังอีก2 กิโล
음
อีกกิโล
이렇게
อีก2 กิโลครับ
3분.
มาดูพาไปเที่ยวไหนถ้าไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวติดตามคลิปในคลิปนี้ พาพี่เก็บบรรยากาศ ข้างทางเนาะ
1km 앞 분기 점에서
ในเกาหลีในช่วงนี้
KTNG 대전 철도 차량 정비단 방 면 오 른쪽 도로 입니다.
สวยงามเหมือนเดิมครับมีดอกมีรถลาวิ่ง
이어 서
เยอะเหมือนเดิม
ดอกซากุระกำลังจะหล่นมาก็พร้อมลม
290m 앞 오 른 쪽 도로입 니다.
ในช่วงนี้อาจจะไม่เหมือนประเทศไทยสถานเนาะ
อืม
ประเทศไทยรู้ข่าวว่าในกรุงเทพไม่มีรถนะ
저건 선거, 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 선거.
เออ
นี่
หาเสียง
300m 앞에
선 거하 는
หาเสียง
사 고 다발 구간입니다.
데.
แต่ในเกาหลีรถเต็มเหมือนเดิมครับ
ใช้ชีวิตปกติแต่เกาหลีต้อง save ตัวเอง
แม่ลูกพี่ขับรถไหม
พี่บางคนก็สิแบบอย่าออกไปข้างนอกหลายบ่าวเหนือสาวอีสานว่าพี่เป็นห่วง
แม่นอยู่
พอดีมันเป็นรถส่วนตัวจ้ะแล้วก็หัวหน้าแกชวนก็เลยพากันมา
แม่นอยู่
ถ้าเป็นรถแบบสาธารณะนั่งรถทัวร์รถบัสบ่าวเหนือสาวอีสานก็บ่ไปจะนั่งแท็กซี่คนอื่นก็บ่ไป
แม่นอยู่ ตั้งที่สี่ก็บอกมา
500m 앞 분 기점에서
เออ อันนี้เป็นรถหัวหน้าจังไหนก็ได้ทำงานร่วมกันทุกวัน
KTNG 대 전철 도 차 량 정 비단 방면 오른쪽 도로입니 다.
ก็เลยมาด้วยกัน
이어서 290m 앞 오른 쪽 도 로입
โอ้สาวอีสานเคสนี่อาจจะเป็นดอกนี่บอกเหรอ
จังว่างามเลยเด้ข้างทางมีหมดอ่ะ
니다.
แต่ถ้ามาเมื่ออาทิตย์ก่อนอย่างนี้เนาะ
เออนี่ใบเริ่มพี่ออกแล้ว
300m 앞 분기 점에 서 KTNG 대 전
오, 이 거 기
อ๋อ
철도 차 량 정 비단 방 면 오른쪽 도로 입니 다.
차, 기 차, 기 차, 기 차. 기 차, 기차, 기 차.
이 어 서 290m 앞 오른쪽 도로입니다.
รถไฟ
여기 역 있어요.
응?
여기 역 있어?
เนี่ย
여기 있어.
우리가
어.
오른쪽 여기
잠 시 후 오른쪽 도 로 입 니다.
여기, 여 기,
이어서 290m
ตอนฮอดดู
여기?
앞 오른쪽 도로입니다.
오른쪽
여기, 여기, 여기,
여기 เราขับรถเราดูจอยังไม่ค่อยเปลี่ยนได้เลย
ขาจะเว้ากัน
여기, 여기.
맞아요 계속 직진
โอ้พอเรางามขนาดเลยทั้งคนเนี่ย
300m 앞 대전철 도 차량 정비단 방면 오른쪽 도로입니다.
ยอง
차 차 차
ขาจะเว้ากันเบิ่งรถ
차, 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 차. 빨리 가.
เดี๋ยว700 เมตร เราขับรถยังไม่ค่อยเก่งนะครับต้องบอกเราก็ดูจอหรือยังไม่ค่อย
오.
잠 시 후 오른쪽 도로입니다.
เก่งได้เลย มาแล้ว อันนี้ปั๊มน้ำมันนะสาวๆเนาะ
อืม
ปั๊มน้ำมันในเกาหลีบนทางด่วน
จุดพักรถ
จุดพักรถนะครับบ่าวเหนือสาวอีสานเคยถ่ายหลายครั้งละ
จอดรถน้อยจอดรถอย่างได้สำหรับคนขับรถเหนื่อย แต่อันนี้จะไม่ใหญ่ปานใดติใหญ่อยู่
ใจอยู่ข้างเฮ้ยสาวอีสาน คุณเบิ่งหัวหน้าบ่าวเหนือโอ้เท่ดี
오,
เอากล้องบ่าวเหนือก็เป็นสีเนาะสาวอีสาน
อืม
잠만.
นี่ครับมือใหม่ ขึ้นทางด่วนมาแล้วไปขั้นที่สองแต่ไม่ได้ถ่ายสาวอีสานนิกกี้แม่นบอกเพราะว่าลูกพี่ก็ขับรถขึ้นทางด่วนไปเงือก
Yes.
ฮะ ไปดูทางด่วน ที่พักเบรกทางด่วน เอามาหั่นกัน ซื้ออย่างสาวอาจารย์
ไปซื้อกับกาแฟมันกิน
ที่จริงอย่างเหรอสาวอาจารย์
อืม
เป็นจุดพักรถแบบปั๊มน้ำมันบ้านเฮาละเนาะ
อืม
เหมือนที่รถทัวร์เขามาจอดนะครับนี่รถทัวร์เปิดเขามาจอด
เข้าห้องน้ำเข้าห้องอย่าง
อันนี้มาจากภูชอน อันหยางเดจอนเนาะ แล้วก็นี้ เกือบป้าเสือ
서울에서
อืม
담양, 뭐 지리산.
อ๋อ โอ้สาวๆเขาตั้งเหรียญไปเรือปุ่นบ่
มีเหรอ
มีแล้วอ๋อสาวๆในกระเป๋าน้อยน่ะ ไปซื้ออย่างกินเนอะ เดี๋ยวบ้านเหนือสาวๆมีตังเหรียญเยอะ เอาไปยอดหนึ่งก็สาวๆน้ำมันลมกันพี่น้องเอ้ย
น้ำอัดลม
เนี่ย อ๋อแพ็ควนจะรีมาเนอะ อันนี้มาเนอะ ตู้หยอดเหรียญ นี่ตู้หยอดกาแฟ ตู้หยอดกาแฟนี่กี่บาทนี่สาวจานนี่
กี่บาทอ่ะ เขาบอกราคาสิ
500 โอ้ปาด500ครับ
500
มา หยอดไปเลย500เอาหยอดนี่เลยสาวจาน
อืม กดเลือกกาแฟ
มิลคอฟฟี่ ก็เลยกาแฟครับกาแฟก็ไหลมาพี่ละ นี่ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็มีกัน
มีทั่วโลกอ่ะ
เรียบร้อย แบบปั๊มน้ำมันก่อนพี่น้องได้กินกาแฟเดียว ไอสารมีตั้งเหรียญเยอะๆต่อคุณ เหรียญ50เหรียญอย่างยอดมาเลยนี่มันครับสาวสารน่ะ ซอนซาเบกวัน
ป้าด อันละพัน
뭐야 이거? 커피?
สาวสารน่าจะไปเนี่ยอันละ1,100แต่สาวสารเนี่ย ป้าดอันละ1,400 1,400อะไรนี่ ชอนซาเบกวัน ชอนซาเบกวันออนมา한국 돈 30ครับ
아,
30 บาทกระป๋องละ30 บาทสาวสาร
와우. 오.
아니 뭐 먹어 이거?
아무거나 뭐.
응, 나 뭐น้ำจีนกาแฟนะพี่อันนี้ยอดไม่มัน
응, 응.
หัวหน้าผมไปกินกาแฟครับ ควานี้ไม่ก็ควานี้ไม่ก็
เอาตู้นี้ว่าดีอยู่จ้ะ
아,
ฮะ
มัน1,100เด้สาวสารสาวสารยอดไป700อยู่นะ
เอาไป
왜 이렇게 많아?
เอานี่เตี๋ย
เออ
อ่ะ ยอดดีก็เหรียญนี้
เออก็ยอดนั้นวางแนวนั้นก็
잘 먹을게요.
อืม
어떤?
อุ้ย커피 맛있어 กาแฟอร่อยดีครับอร่อยอร่อยแวะปั๊มเลยมัน
นี่
야, 잠깐만, 잠깐만.
아, 이모. 이모.
에?
이모 주려고?
응, 따 해.
이모?
응, 이거 옷 등 따 해. 집에 먹어.
누구?
옷을.
아유.
สาวชันต้องย้อนมุกกันได้กันเหรอ เขาไม่ใจอย่างอื่นเหมือนกันสาวชัน
ถ้ามาเจอตู้นี้ถ้าเขามีเหรียญ50แบบนี้เนี่ยจะพยายามหยอดเลย
เนาะ ไปพอละ โอ้กาแฟนี่อร่อยเลยครับ นู่นไหนนี่
กระดาษอะ
กระดาษอยู่ใส่หมด
ต้องที่กับโรงเรียน
วันนี้กันสาวจัน หัวหน้าบ่าวเหนือ หัวหน้าบ่าวเหนือก็สาวอีสานว่า ขึ้นทางด่วนข้างนี้ไปข้างที่สอง มือเปียกหมดเลยครับมือ ฮะ
ไป
ฮะ
หัวหน้า
เออ
เอา
강아지 그거야. 어머.
เอาเครื่องยอง
여기
어.
네 문주씨 손딱 어때 걸려 걸려 그래서 손 딱 무서워.
이걸로 강아지.
여기?
강아지. 멍멍.
อ๋อเอาหมามาออกกำลังกาย
올라가 내려가.
อุดง
이거 이거.
ปึ๊บพิเศษเหรอ
안에 뭐예요?
12시.
안에 뭐예요?
안에 식당.
그래요?
가봐. 많아.
ข้างในก็จะเป็นร้านอาหาร 이거 뭐? 이거 비네?
필요한 사람.
อ๋อ นี่ก็เอาไว้
บริการสำหรับ
บริการสำหรับคนเฒ่าคนแก่
คนพิการ
เอาไว้กินร้านอาหาร แต่บอกเลยสาวๆนั่นสิ่งเลยนะไอ้คนตาบอดเนาะเนี่ย
นั่นน่ะ
เห็นเนาะ สำหรับไอ้คนตาบอด มีลิฟต์พร้อมตัวนี้
화장실 갔다 올게.
เอ้ย
ให้เข้า
ฮะ
ให้เข้า
บอ
ต้องใช้
อาจจะเป็นของหนีภาษีนะไปพอกับไปซื้อฮอทดอกอย่างก็ได้ครับ
กาแฟแก้วอยู่ที่
นี่
แก้ว2,500
นี่ก็แก้ว2,500เจ้ไม่เนาะนี่เขาไปกินกาแฟนะจะหือน่ะ
500
โอ้อันนี้4,500 1,800ได้สาวสารเพลงนี่นี่
แพง
โน่ไปทานกินยังจะกินยังอยู่บ่ดูเขาไปกินพุ่นก็ได้เตียงที่นี่คนละอันกะ
อันไหน
อ๋อเป็นความนี่ยังพูดน้ำยังอยู่กินฮอทดอกกันกะ
ขนมไข่เต้า
อันละ3,500นะคือมีอย่างกินได้สาวสารอยากอย่างก็ซื้อ
ขนมอย่างขนมปัง
ขนมป่า ไม่ค่อยมีอย่างกินนะครับ มีแต่อันนี้นะนี่สาวสารนะสามมัน เป็นร้านอาหาร ที่จริงคนไทยทำนี่ก็มีเยอะนะสาวสารเนาะ
มีเยอะ
มีเยอะขนาดที่คนทำงานแบบนี้ อ๋อนี่ก็เป็นร้านนั้นนี่แล้วสาวสารด้วย อ๋อนี่เป็นร้านอาหารตามสั่ง ข้างในนี่เป็นร้านอาหารตามสั่ง นี่ผมเข้าไปแล้วครับ โม่ 커피 여기 해도 돼?
음. 야.
อ๋อ นี่มันก็เป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟ
ร้านที่ดูนั่นนะเขาจริงร้าน
เออนี่มีเจลล้างมือ
จะบริการจุดฟรี
ที่จริงเหมือนไปไทยนะสาวสารเนาะ นี่ครับเปิดจะบอกราคานี่เนาะสาวสารนะนี่ นี่ก็เมนู
메뉴판.
อ๋อ
มีตู้ทีเอ็มมีอย่างพ่อมเลยพี่น้องเลย แต่ก็ไปสั่งเคาน์เตอร์ ฮะ อยู่
아,
우리가 먹어เคาน์เตอร์
계산하고 뭐 이렇게 골라서 먹고.
우리가 안 먹어. 우리가
구경, 구경, 구경.
이모, 응, 이모 먹어.
구경, 구경.
อ๋อ
카메라, 카메라, 구경.
นี่เป็นร้านอาหารในปั๊มครับ นี่ก็เหมือนคนนี้ 천천기
코로나. 칸막이. 코로나. 이렇게 여기서 밥 먹고 여기 앞에
มาเล่นคอมพิวเตอร์ชาร์จแบตนี่ได้
코로나.
โอ้สวย
음.
มีแถว information คุณถ้ามีปัญหาอย่างมีแถวพนักงานคุณอยู่นี่
ปัญหาไปไหนทำหูเรื่องว่าอย่างนี้
สมมุติว่าท่านรถมีปัญหาหรืออย่างสิล่ะ
นี่ด้วย มีที่ล้างมือมีตู้น้ำมีอย่าง
นี่นั่งกิน
이게 뭐예요? 아, 스프 여기 있어?
셀프, 셀프 뭐 이렇게 김치 뭐 이런 거 깍두기.
อ่าอันนี้เป็นของแถม สาวชันมีของแถมมีอย่างตักเองว่ามึงเนี่ย ก็จะเขานี่เขาเรียกเขา
네. 다 찍었어?
อันนี้เป็นร้านอาหารเนาะสาวชันเนาะ
จุดพักรถทั่วไปละ
จุดพักรถทั่วไป
ก็เหมือนบ้านเขาอะล่ะ
เมียนอยู่
แต่มันจะสะอาด
เมียนอยู่มันจะสะอาดแล้วก็
แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในที่โล่งแจ้งมันอยู่ในตึกในอาคารเลย
แล้วก็เพิ่นก็ จัดแจงแต่งร้านไว้อย่างดีสาวสารเนาะเป็นระบบระเบียบครับโต๊ะเล่นคอมแยกกันไว้ต่างหาก
เป็นระบบระเบียบ มีที่เสียบแบตเสียบคอมเสียบอย่างให้
เออมีที่เสียบแบตเสียบคอม
โอ้
เออ
หนาวเพิ่ง
<laughs> 이모는
응.
연투시 인 빠빠.
12시. 아, 아빠. 오, 커피 2,500원.
그래. 아,
여기 구경해봤어, 여기? 연대?
네, 했어.
어, 했어.
루피 이거 안 돼. 이거 옛날에 옷 한 번 찍어 아저씨 안 돼. 나 이거 꾼
어, 맞아, 맞아.
응. 태국 똑같아. 태국 많아.
아, 그럼.
นี่เนาะมันก็จะเปลี่ยนปั๊มเนาะสายสารเนาะ
อืม
นะครับก็เก็บไทยบรรยากาศ
เก็บถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าคนเกาหลีก็ยังใช้ชีวิตปกติจ้ะเหมือนทุกๆวัน
รถ ลานจอดรถผลกว้างๆนะสาวสารเนาะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่อย่างก็ ปั๊มน้ำมันอยู่ถนนปกตินะครับเป็น
ปั๊มน้ำมันบนทางด่วน
บนทางด่วน ต้องมีบนทางด่วนเท่านั้นที่จะมาจอดแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นปั๊มน้ำมัน
อืม อืม
ข้างล่างธรรมดานี่จะไม่มีที่จอดนะครับไม่เหมือนปั๊มน้ำมันบ้านเรานะสาวสารเนาะ
อืม
ถ้าปั๊มน้ำมันบ้านเรามีที่จอดมีที่ทานอาหารทุกปั๊มเป็นบ่แต่ของเกาหลีนี่
อืม ถ้าเป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆทั่วไปของเกาหลีส่วนมากห้องน้ำแทบจะบ่มีจ้ะ
ไม่มี ไปต่อกันอาจารย์
อืม
ลงทางด่วนนะครับ ว่าเราพี่ก็ขับรถมาดูจังอย่างนะสาวอาจารย์เนาะ คือดูจอยังมาทันได้รู้เลยเนาะ
บ่ฟ้าวโพด รีบเกิน
นี่ครับออกทางด่วนก็ต้องมีเหมือนบ้านเราแล้วเนาะมีที่นี่ตอนลงก็จะมีคนเก็บเงินเนาะ อาจารย์
อืม ตอนที่แรกก็เอาบัตรมาก่อน นี่จ้ะ
우리 이거 2,100원?
100원, 응.
ค่าทางด่วน
นี่ครับ เขาก็จะบอกเขาว่า โยคึม 2,000 อายุ 2,100원 เนี่ย 우리 거 하고 오른쪽
어, 어.
นี่ครับ 2,200
อันนี้ อันนี้รถวิ่ง
2,100
รถวิ่ง21กิโลเนาะ ที่บ้านไทยนะ
안녕하세요. 안녕하세요.
นี่ก็จะมีคนเก็บเงิน
좀 내려.
อืม
응? 예, 안녕하세요.
가세요.
1,050원?
그래요?
얼마?
가자.
아, 그런 거예요?
아,
아, 예, 수고하세요.
감사합니다.
감사합니다. ลดราคาละ
뭐가노? 1,500원? 500ครับ จริงๆว่าอย่างก็ตอนนี้우리 가
천, 응. 천 얼마야?
아니 500원 요. 50원 요 아니.
어.
เวสะ
เขาเนี่ยครับอันอย่างก็
어저께มันแห
จอนี่บอกว่า2우리가 오른쪽
2,000
오른쪽?
여기 여기.
여기, 여기?
บอกเขาว่าอย่างก็ค่าทางด่วนโคโซโตโร 2,100원
근데
คือยังจ่ายไปอันนี้ชอนอันนี้ครับนี่
얼마?
โอชิ
얼마 받았어?
얼마?
9,000?
990원.
어. 우와.
เก็บแค่โคโรนาก็เป็นโรค
เป็นโรคโคโรนา
เป็นโรคโคโรนาก็เลยเก็บแค่950วอนครับ
คือลดทุกอย่างเลย
เออ เห็นใช่ไหม ครับเราก็เหยียบคันเร่งสนุกขนาดเราพี่
โอ้เกาหลีช่วงนี้บอกว่าค่าทางด่วนค่าอย่างลดทุกอย่างเลย
เออลดทุกอย่างนอกสาวสารเนาะ
ดีอยู่
ไปยังพลังหน้ามันได้ถังอ่ะ วันนี้มันก็มาใกล้ถังแท้ วันนี้ช้อนช้อนฮี
จะละมา พี่ชนถังสม
โอ้ยของก็เก็บแค่ แต่ไหนก็สาวสาร
ถ้าเป็นเงินไทยเขาก็กี่บาท20 27 บาท
เออ27 บาทครับเก็บเงินเป็นเงินทางด่วน27 บาท
วิ่งรถ21 กิโล
21 21 28
21
9,000원?
เออกูชอนโอ
1,050원.
โอ้
1,050원.
<laughs> 와, 싸다.
ลดครึ่ง
อันนี้อาเจ้าชี
차 작아.
อันนี้อาเจ้าชีนี่อันอาเจ้าชีอันมลาวันนี้มา
음.
1,050원
음.
คือยังทอนต้องทอนเขา8,000ต่อไหนก็
ไอ้ใจไปเท่าไหร่
จ่ายไป11,000เราเนี่ยกู1,050원
응.
กู1,050원คือยังกูแบก50วอน
อาจจะเคี่ยวเงินเจ้าของใจไปเท่าไหร่
อาจจะ อาจจะชีบุรีอ๋อที่จริงในบินได้เก็บว่า1,050เราเอาเงินมาให้เกินเออทอนพิษอีก100แน่นอนอาจารย์
เขาก็พูดว่าช่วงนี้ประชาชนประเทศเขาเจอวิกฤตเนาะ
แม่นอยู่
ทางด่วนทางอย่างก็ลดราคาหมดเลยจ้ะ
แม่น
ดีอยู่
ไปฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแบบจังใดอาจารย์ถ่ายแต่ในรถเนาะอาจารย์เนาะก็เลยจะบอกพี่เขาว่าเนี่ยครับได้ออกมาเที่ยวมาอย่างเกาะถ่ายคลิปในรถในราง เนาะอันนี้อัพเพจ
약 300m 유턴입니다.
เดี๋ยวกันได้บอกหัวหน้าก่อนครับ
구간입니다. 사고 다발 구간입니다. 첫 번째 차로를 이용하세요.
บอกหัวหน้าเลี้ยวรถก่อนเราเป็นเขาเบิ่งงึกงักเป็นเจ้าเซียว ไปช่วยกดไลค์กดแชร์เอาอาจารย์ฟังเลย
ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวเหนือสายอีสานด้วยนะคะดูแลสุขภาพกันทุกคนค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
นี่แหละเรื่องนี้
유턴입니다.